สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kie The Sky ฮะ วันนี้พามาชมทุ่งนาครับ มาชมทุ่งนาของลุงนะครับ พอดีว่าหน้าฝนนี้ ย่างเข้าฤดูทำนาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน ลุงเพิ่นนั่งอยู่นั่นจักเฮ็ดหยังกับหมาเพิ่น นี่หว่านข้าวแล้วครับ บ่ได้มาเบิ่งตอนเพิ่นไถ นี่นาลุง พู้นนาอ้ายเลี้ยงงัวครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน สูบน้ำเฮ็ดหยังน้อ นี่แหละครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับ ย่างเข้าหน้าฝนแล้วครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆน้องๆผู้ใดที่อยู่กรุงเทพฯฮะ ได้เห็นภาพนี้ก็คงสิหวนคิดถึงบ้านนอกเฮาครับ หวนคิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงบ้านเนาะ เฮ็ดหยังลุง เฮ็ดหยัง เก็บหอยหยัง หอยเชอรี่ โอ้ แสดงว่าหอยเชอรี่หลาย บักพริกเซาปลูกละ โอ้ นี่เด้ บักหอยเชอรี่ อ๋อ นี่ครับ เบิ่งนี่ลูกมันเพียบเลย อู้ อู้ โอ้ย หลายคัก เถียงนา น้าครับ เดี๋ยวไปดู โอ้ย ตกใจหมดเลย มันมาไล่นะ โอ้ นี่ลาวสูบน้ำออกครับ นี่สูบน้ำลงสระ เอ๊ะ บักหอยเชอรี่เพียบเลย อี นี่ มีแต่เชอรี่ตัวนี้ เชอรี่ ลูกเชอรี่เพียบเลย ดูดออกมา พุ้น ท่อนี่หักพังลงครับ โอ้ย อีกบ่ดนนี่ บ่อนนี้น่าสิทรุดแล้วครับ นี่ อู้ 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 ออกแฮง ออกแฮง เบิ่งว่า อู้ ดินมันพังลงนะ พังลง จักหน่อยบ่อนนี้น่าสิขาด สูบบักหอยอยู่ ว่าแต่สูบปลาจับหวา มาผู้เดียวบ่ โอ้ จั่งใด๋จะสิย่างเก็บหมด บ่ เก็บแล้วเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้ โอ้ย ว่าแต่เอาไปกิน กินก็กินอิ่มหมดแล้ว ดู เทไว้นี่มันก็สิแพร่พันธุ์ติบัดนี้ บ่อนนี้มันสิพังแล้วเด้นี่ลุงนี่
พังนี่มันก็พังแล้ว
เออ ขอบนี่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ บ่ เออ เอามาจักถังล่ะ
โอ้ย
สามสี่ถังแล้ว โอ้ย
20 30 ถัง
บ่ โอ้ เก็บบักหอยเชอรี่ 20 30 ถัง เพิ่นมานากับหมา เลี้ยงไก่ เบิ่งไก่เพิ่นเบิ่งเด้อนี่พี่น้อง เลี้ยงไก่อยู่นา สิได้อยู่ประมาณ 50 โตนี่ก็สิถึงอยู่ดอก พู้น ป่าข่าเพิ่นย่างบ่ได้ละ สูงแฮง อาทิตย์กำลังสิลงครับ กำลังงามเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวข้างหลังก่อน ย่างไปเบิ่งข้าวเนาะ ข้างหลังเนาะ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มาถ่ายเบิ่งนาลุงผมครับ ซึ่งผมเองก็บ่มีนาเป็นของเจ้าของดอก พ่อแม่ขาย พ่อแม่จำหมด ปู่ย่าตายายเนาะ กำลังหว่านข้าว พู้น ลาวหว่านไปจนสุดท่งแล้วเลย ฝนมาแฮงเติบหนึ่งตั๊วนี่ น้ำท่วมหมด ย่างเข้าฤดูเก็บ เอ้ย ฤดูดำนาล่ะ นี่ก็กระท่อมรีสอร์ทของพี่สาวเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ เป็นตาอยู่แฮงของเพิ่นนี่ อยู่สบายเลยครับ อุปกรณ์เพียบพร้อม เรื่องไฟเรื่องหยังบ่ต้องห่วงครับ มีโซลาร์เซลล์ ระบบไฟนี่ส่ำกับอยู่เฮือนเลยแหละ อันนี้พามาเบิ่งสระอ้ายครับ มาเบิ่งนาอ้ายที่เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาเนาะ นี่ เบิ่งติล่ะครับ ข้าวที่เพิ่นหว่านไว้เมื่อประมาณ น่าสิครบ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วครับนี่ โอ้ อีกาคือหลายคักแท้ มันเป็นปกติของอีกานะครับ ช่วงนี้ก็คือชาวนาเริ่มหว่านข้าวเนาะ พวกนี้มันก็หากินละ หากินเวลาเขาไถนานะครับ หากินแมง หากินมด หากินไส้เดือน แล้วก็ช่วงที่เขาหว่านข้าวก็หาลักกินเม็ดข้าวเม็ดหยังเขา มันก็สิฮ้องกันระงมพอดีเลย นาพี่ชายครับ ข้าวเริ่มเขียวแล้วเด้ออ้าย ถ่ายเพิ่นเบิ่ง ถ่ายอยู่ฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าหญ้าก็เริ่มฮกคือกันครับ บ่ได้เข้าเด้อ หญ้าฮก นี่ ข้าวเจ้าเขียวล่ะ พี่ชาย เบิ่งบริเวณข้างๆ ของเอื้อยเนาะ ที่ผมมาถ่ายนี่มีแต่นาพี่น้องผมหมดเลย ญาติพี่น้องผม นั่น บรรยากาศบ้านเฮาครับ ของลูกอีสานครับ ในหน้าฝนเริ่มเฮ็ดนา เริ่มเฮ็ดนาแล้ว บรรยากาศน้ำเต็มนาเลย ฝนหลาย ฝนหนักปีนี้ โอเค เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่ต่อไป บ่องต่อไปกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นนาอ้ายอีกแล้วครับ นาพี่นาน้องอ้าย นาพี่นาน้องผมนี่ล่ะ นาอ้ายเจ้า พู้นกระท่อมเพิ่น ผมเคยมาถ่ายอยู่ เพิ่นสิปลูกพริกปลูกผัก เลี้ยงหมู เลี้ยงงัว เลี้ยงไก่ อยู่นาครับ ข้างหลังพุ้นเป็นแนวป่า เห็นบ่ นั่นก็จะเป็นป่ายูคาครับ ชาวบ้านมาหาเก็บเห็ดกันหลายครับ เบิ่งครับ ข้าวเพิ่น นาเพิ่นนี่เป็นตาอยู่คัก ข้าวเขียวแฮง เริ่มหว่านแล้วครับ เพิ่งเริ่มหว่าน เพิ่นหว่านอยู่สามท่ง พู้น เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง สุดยอดเลย โอเคครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกที่หนึ่งของน้าบ่าวเนาะ นาน้าบ่าวครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ออกมาตั้งแต่ฮับหลานเลิกโรงเรียนมา เพิ่นก็บ่ออกมาเลยเนาะ ประมาณ 4 โมงกว่าครับผม นี่ครับ มาฮอดแล้ว นาของน้าบ่าวผมครับ โอ้ย ลาวเอาดอกไม้ เอาต้นไม้มาปลูกริมฮั้วนี่ หลายละตัวนี้ มีต้นมะพร้าวนำ เพิ่นเดินอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ มีร่องรอยรถเข้ากับรถออกครับ จักลาวออกไปไส ลาวกลับเฮือนแล้วแหละคือนี่ มีร่องรอยเข้าไปแล้วก็ออกมาเนาะ เบิ่งว่า ลาวน่าสิพาหลานลาวกลับล่ะ บ่เห็นไผอยู่ เอ๊ะ คือบ่สวนทางกันเนาะตอนผมมา คือลาวไปอยู่ไส เบิ่งน้ำเพิ่น โอ้ นี่น้าสาวเพิ่นว่า ขนาดฝนตกน้ำก็ยังเขียวอยู่คือเก่าพุ้นนะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง น้ำเขียวอีหลี น้ำหลายขึ้นครับ บ่อนนี้มันเป็นหยังน้อ น้ำคือเขียวคักแน่แท้ เพิ่นเอาผักหนอกมาปลูก ผักหนอกนี่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นผักหยังน้อ ใบบัวบกบ่ แม่นบ่ ครับ นี่นะ เพิ่นเอามาปลูก เพิ่นปลูกอ้อมหมดละครับ จักลาวไปหามาแต่ไสต้นกล้วยต้นมะพร้าว นี่นะ เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่เด้อบัดนี้ โอ้ ลาวขุดเสมอกันละตัวนี้ บ่อนนี้เพิ่นขุดลงเฮ็ดเสมอกันครับ ปรับละ บัดทีนี้เวลาฝนตกน้ำมันก็สิไหลไปขังอยู่ใต้เถียงแล้วบัดนี้ เพิ่นนอน พาหลานมานอนเล่นอยู่นี่ สร้างนี่ปิดไว้ ย้านเด็กน้อยมันลงเนาะ สร้างเพิ่น ขนาดเฮาเว้าอยู่นี่เสียงมันยังก้องขึ้นมาเนี่ย บ่เปลี่ยนแปลงครับ ยังอยู่คือเก่า ลาวมาปรับปรุงใหม่โตนี่ มาขุดฮั้วใหม่ครับ เพิ่นมาดึงฮั้วใหม่ ให้ที่มันเสมอ แต่ก่อนฮั้วเพิ่นอยู่พุ้น พุ้นเนาะ เพิ่นมาดึงให้มันตรงเส้นนี่ครับ ให้มันตรงที่เพิ่น มาปรับใหม่ ให้มันตรง เพราะว่านาฝั่งนี้เป็นนาของป้า มาดึงให้ตรงกันแท้ โอเค โอเคเลยครับ โอ้ ขี้งัวลาวนี่ งัวลาวนี่อยู่จักปีแล้วบุนี่ จนเบิ่งขี้งัวขึ้นสูงครับ สิบ่แม่น 5-6 ปี 10 ปีแล้วตินี่ อู้ มื่น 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 ข้างหลัง อุ้ย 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 เละหมดครับ เหยียบ มีแต่ขี้งัว เบิ่งฮั้วข้างหลังครับ ธรรมชาติคัก ธรรมชาติยังงดงามอยู่ โอ้ บ่อนนี้น้ำท่วมเว้ย น้ำหลายครับบ่อนนี้ หลายแฮง เพิ่นเฮ็ด โอ้ย นี่ลาวเพิ่งมาย่างเด้นี่ ฮอยตีนเพิ่นนี่ ฮอยตีนยักษ์เด้นี่ ฮอยตีนเพิ่น ถอดเกิบย่างนี่ ลาวเพิ่งมาย่าง ลาวไปไสพุ้นล่ะนี่ พี้ ข้ามมาพี้ คนนี่ยังจังเหยียบขี้ดินจน เบิ่งครับ ตีนใหญ่บ่ใหญ่ครับ เหยียบขี้ดินจนยุบหมด เอาเบิ่งฮอยตีนผมเด้อ นี่ ผมยังเหยียบบ่ลงเลยครับนี่ นี่ เหยียบบ่ลง แต่เพิ่นน่ะเหยียบลงหมด โอ้ บ่อนนี้ดินมันไหลลงเนาะ เบิ่งนี่ ฝนมันมาแฮง น้ำมันไหลแล้วก็ดินมันก็ไหลลง ข้างหลังเพิ่นเปิดครับ อ๋อ เพิ่นเปิดข้างหลังไว้ ไว้จั่งซี้ เพิ่นยังบ่ทันได้หว่านข้าว ทันได้ไถนากับเขาอยู่ คนอื่นเขาเฮ็ดหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็ของน้าสาวน้าบ่าวอีกคนหนึ่งนะ ของสาวเตียง ของสาวเตียงก็เริ่มหว่านละ ฝั่งทางนั้น อันนี้ของบ่าวเสียง เบิ่งมุมนี่ งามครับ งามอีหลีอะ เพิ่นเฮ็ดฮั้วนี่ตรงดิ่งเลย ตรงเป๊ะ ได้ระดับ อุ้ย ท้องฟ้ากำลังงามครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ มาถ่าย ถือว่าเป็นวิถีชีวิตกันละกันฮะ มาถ่ายให้เบิ่งฝน หลังจากฝนตกลงมาได้ประมาณสัก น่าสิราวๆ เดือนหนึ่งแล้วแหละครับ ตั้งแต่เริ่มเข้าหน้าฝน ตั้งแต่มีบุญบั้งไฟเดือน 6 นะฮะ เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็ฝนตกเกือบซุมื้อครับ น้ำก็เริ่มมา บัดเทื่อนี้ชาวบ้านก็เลยเริ่มไถ เริ่มไถนา หว่านกล้า หว่านข้าวครับ พามาเบิ่งว่าน้าบ่าวลาวหว่านข้าวแล้วบ่ หรือว่าน้ำในนาเป็นจั่งใดแน่นะครับเนาะ ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตฮะ บรรยากาศธรรมชาติท้องไร่ท้องนาเฮาเนาะ ผู้ใดที่อยู่กรุงเทพฯ อาจสิคิดฮอดบ้านในยามนี้เนาะ ครับผม Kie The Sky ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กันนำเด้อครับ วิถีชีวิตของลูกอีสานเนาะ ของคนอีสานนะ ผมก็กลับมาจากกรุงเทพฯ มาอยู่บ้าน ตอนนี้ก็เริ่มหวนคิดถึงอยากเฮ็ดงานแล้วครับ อยู่ได้แค่ 4 เดือนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่กลับมาอยู่บ้านดนที่สุดเนาะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยได้อยู่เฮือน บ่เคยได้อยู่กับพ่อกับแม่ครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มาอยู่ แล้วก็ 4 เดือนถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มเบื่อแล้ว อยากเฮ็ดงาน เริ่มกระสันอยากเฮ็ดงานแล้วครับ ก็ต้องลองเบิ่งครับว่าสิอยู่ได้อีกดนส่ำใดนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมแหน่เด้อครับ Kie The Sky แชนแนลครับผม คลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ